สำหรับคอกาแฟหอมกลุ่นๆเลยพลาดไม่ได้นะครับ กับงานเทศกาลกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ Thailand Coffee Hub สองพันยี่สิบสี่ ครับ เริ่มแล้ววันนี้ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ไปติดตามครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มอย่างคึกคักกับเทศกาลกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ Thailand Coffee Hub สองพันยี่สิบสี่ รวมกาแฟพิเศษและ Coffee Item แบรนด์ดังจากทั่วประเทศ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มวันนี้นะครับ ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมจัดโดยเซ็นทรัลพัฒนาและสมาคมกาแฟพิเศษไทย ภายในงานพบกับแบรนด์กาแฟพิเศษชื่อดังจากทั่วไทยอาทิ Brew Off นะครับ Yellow Star พิรม Coffee Nana Coffee Roaster The Company Worldwide Coffee Aroma Bottomless Rosetta Coffee Naps Coffee and Roaster High Coffee สันติพนิช Roaster Company Mallet Coffee Beans Looker และอีกมากมายครับ รวมกว่า ห้าสิบ แบรนด์นะครับ แล้วก็ชิมสุดยอดเมล็ดกาแฟพิเศษไทย Special Coffee Award ประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่ทางสมาคมกาแฟพิเศษไทยจัดมาทั้ง สาม process นะครับ ชิมฟรีทุกวัน พร้อมร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปกับเหล่า coffee guru ในวงการมากมาย เปิดประสบการณ์กาแฟพิเศษต่างประเทศครั้งแรกที่ภาคใต้นะครับ กับ Truck Coffee เนโกย่าประเทศญี่ปุ่นพบกับมิสเตอร์โอริกามิหรือมิสเตอร์ ยาซุโนะซูซูกิครับ ผู้คิดค้นโอริกามิดริปเปอร์และโรงคั่วชื่อดังกับแบรนด์ บี เอ อาร์ Special Coffee และกาแฟ นะครับพิเศษสุดฮอตจากมาเลเซีย ที่เขาเรียกว่านิโกปี้คาเฟ่และยูฮูครับ ชื่อแปลกๆ อยากจะลองแบรนด์ดังๆนะครับ ต้องไปในงานนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ สัมผัสกับรสชาติกาแฟ Fine โรบัสต้าอันเป็นเอกลักษณ์ของภูมิภาคใต้กับ signature เมนูจากร้านดังอาทิกองวอลเล่ คิมคอฟฟี่โฮมโรสเตอร์นะครับซูดรีคอฟฟี่แฟหวา และพิรมคอฟฟี่ บาร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กาแฟจาก Sip Club เปิดกิจกรรมเป็นรอบในทุกวันอาทิ Sip และ Cupping โรบัสต้ากับเครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟบาริสต้าท้องถิ่น และกระทบไหล่กับ Coffee Idol มากมาย ร่วมเชียร์การแข่งขันชงกาแฟระดับประเทศ ลุ้นรับของที่ระลึกและโปรโมชั่นสุดคุ้มมากมาย ภายในงาน Thailand Coffee Hub สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตั้งแต่วันนี้เลยครับ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ชั้นหนึ่งครับ งานเทศกาลกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ นะครับ คอกาแฟร้านดังๆ ชื่อของกาแฟพิเศษชื่อดังจากทั่วไทยครับ ที่ได้มีการพูดการบอกกันไปเมื่อสักครู่ครับ แบรนด์ชิมสุดยอดนะครับ ที่มีทั้ง ห้าสิบ แบรนด์ชิมสุดยอดเมล็ดกาแฟพิเศษไทยนะครับ จัดมาทั้ง Wash Natural Honey แล้วก็ชิมฟรีทุกวันครับท่านผู้ชมครับ มีไอเทมสวยๆ เท่ๆ หรูๆ นะครับ สไตล์คอกาแฟจากแบรนด์ต่างๆ ครับท่านผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องไปดูว่า รสชาติกาแฟในแบรนด์ต่างๆ ที่ผมพูดเนี่ยครับ Blue Off Yellow Star หลายท่าน คุ้นรสชาติคุ้นคุ้นกลิ่นกันดีว่าเป็นยังไง แต่หลายท่านคืออยากจะไปรู้ ที่ประนอมบอกเนี่ยครับอ่านให้ฟังเนี่ยมันเป็นรสชาติแบบไหน โรงคั่วที่ว่ามันเด็ดเนี่ยมันเป็นยังไง พลาดไม่ได้ครับ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยครับ ไอเทมเท่ๆ พกไปไหนอะไรต่างๆเนี่ย Coffee Item ครับ เยอะแยะมากมายครบครันภายในงานนี้เลยครับ